เออแล้วมาสามคนบ่ได้จักให้
หาฮะ
คือเก่งเด้อเฮ้ย หึ หันมาสิยกโป้หะนี่อะ ผัวลูกแต่สาวแต่เด็กบ่เฮ้ย สบายดีพี่น้องสบายดีน้องสี พี่น้อง แม่นเข้าสิไปซ้ายห้ากับไปน้ำได้ทุกที่พี่น้องยายแปรสิพาเขาฮู้กับเขาฮู้นำยายแปรพี่น้องเอ้ยยายแปรสิพาขึ้นสวรรค์ก็ขึ้นสวรรค์นำยายแปรเนาะ
โย
แต่ <laughs> แต่ว่ายายแปรพังยายแปรลงนรกกูบ่ลง
เจ้าบ่ตาย
<laughs> พี่น้องนำมาให้ข่าวดีน้องโพสีกับยายแปรแต่ว่ายายแปรน่ะบ่ได้มาพี่น้องยายแปรปั่นเขาได้จักสอบเฮ้ย
หมอ
ตอนตอนเขามาปั่นเขาโทรหามึงมันบ่แล้วมึงก็บอกว่าอีแม่อยู่เฮือน
อืม
ยายแปรน่ะอยู่เฮือนกับมัน กับบักหม่ำพี่น้องสู้น่ะขี่รถไถมา
อืม
พญาเงียงขี่รถขี่รถจักรมาน้ำหลัง
อืม
อันนี้กินมา อืม เกี่ยวได้หาให้ แล้วสิมัดเมื่อเลย แล้วสิเมื่อมื้ออื่นสิมาเกี่ยวอีกตามนั่นพี่น้องเอ้ยโอ้ย ยังจังให้บัดนี่แม่นเบิดบ่นี่
เออก็แม่นว่าแล้วนี่นะ
แท้นี่สุดแล้วมันบ่
เออพูดเลยนะยังเหลืออะไรเดียว
เออแล้วลงไปหนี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 
เออเกี่ยวให้
กับพุ่นมันบ่
เออ
โอ้ยยังลายเติบอีมึงกะว่าจักจักมือสิแล้วเฮ้ยมึงว่ะ
ซาตะกาเฮาเกี่ยวแล้วผมหามือสี่มือหามือ
เฮ้ยนี่มึงยังได้หาให้ บ่เวิงบ่เฮิงกับว่านั่นน่ะเฮ้ยเนาะ
บ่อันนั้นมันมาแน่ก็ว่านั่นนะ
ตัวหลุมมันนาบ่
อืม
พี่น้องนำข่าวดีมาให้เพราะว่าเฮากะฮากะกลับมาจากบ้านน้องมอสพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาน่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับแม่น้องเทนเนาะ และแม่น้องเทนน่ะขี่รถใหญ่ลงมาบ้านนี้ป้าเฮาขี่รถจักร <laughs> ป้ากูขี่รถจักรลงมาผู้เดียวบอกว่ากระเพาะขึ้นว่าซั่นกูบ่ไหวว่าซั่น โอ้ยอีหนาวมึงเอ้ยว่ะ ใช้ข่าวดีนะ ข่าวดีทางฝั่งไทยจากลูกสาวคนสวยสาวหนองคายนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ อ่ะพี่ออกเฮ้ยพี่ออกแล้วแนมมาพี่ส่งหูไปให้น้องเบิ่ง อย่าบังหนาเด้อแนมมา
ก่อน เฮ้ยเรา
ดีใจบ่เฮ้ย
ดีใจนั่นแหละ
เป็นมีกำลังใจแล้วเนาะเหตุเวียกกันเนาะแนมมาแนมมา โอเคค่ะ ต้มไก่อีหลี
อ๋อก็ต้องไก่ลิ้นน่ะนะต้องไก่
แกงไก่ใส่ปีใครดูสิเบิ่งนี่ ปีที่กูเอาไปใหายนะ
อืม
อืมก็เป็นตะกินแน่เนาะพี่น้องมึงเนี่ย แกงไก่ใส่ปีเอากูหิวข้าวป่ะนี่กูบ่ทันกินข้าวเพลนมึงดูน่ะครอบยังหายสู้ได้จักโมงแล้วนี่ป้าดอีนาวมึงบ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงกว่า
กูยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงแต่กูบ่กูบ่กินดอกกูอยากก็ได้ ไปไปเอายังไหนมากินน่ะไปเป็นหนี้เขายังแหน่
ฮะ
ไปเป็นหนี้เขายังไหนมากินน่ะไป
สองล้าน
เอาไปจ่ายด่วนอีนาวมึง
ใจด้วยมาแรงอีกแล้ว
อืม ขอบคุณหลายๆเด้อน้องสาวคนสวยเด้อขอให้เจ้าเฮงๆรวยๆสวยวันสวยคืนตลอดปีตลอดไปนะ
บ่ทันคนอื่นกะ ทันคนอื่นก็บ่จะทันคนอื่นก็บ่เป็นหนี้ดอก
เออจบ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อให้ซุมเจ้าอยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืนเฮงๆรวยๆนะอันน่ะข่าวไผสิเกี่ยวอยู่นะ
เขาป้า
ใครอีหนวดวะ ไป ถอดแล้วก็แจกัน ถ้าเอาไปแล้วแล้วได้อีเถากูนี่พาหาเงินหาข้ามแต่ได้นี่อีเถานี่
โอ้ย
มึงดูนี่แมวเห็ดบอนี่เปลี่ยนมาใหม่ๆอ้าว
เอา
มันคือ ถ้าหาเงินหาคำแต่ได้อีเถานี่ได้ มีอีเถานี่แย่เลยได้ สบายดีท่านผู้ชม
มาอะไรก็ได้
เฮ้ยมึงมึงมาฮอดอันมึงมาฮอดไหหน้าจักโมง
ว่าแต่ขอเจ็ดโมง
<laughs> อีเหนาเงย
มัน
กูบอกให้ตื่นแต่ตีสี่ตีสี่ จนจะเข้าเจ็ดโมงว่าซั่น
อ่ะมันลงอยู่ใส่นี่มันลงอยู่บ่
เสียรถไทยไปนี่ มาสิ
เห็นไหมวะ
จะมาคุดขั้นนี่นะ อันนี้หน้าไพ่ใส่ตัวนี้
นะฮะดีแล้ว
หากบ่ได้ดามเอา สิ สิ ผัวมึงโหอยู่ฮะ ผัวมึงโหอยู่ มันก็เห็นเลยเนาะมันก็แนมมา <laughs> ระวังเด้อมันจี้นะมึงเด้อ มันจี้เอาอยู่แล้วมันเห็ดเวียกมันเห็ดเวียกนั่นมันจี้เอาอยู่แล้ว
ใจ
พยางของมัน
ใจดี
มันแต่ได้เงินแหละจะไหวในกระโตมันล่ะจื้อไว้รถ ให้พอมึงถือ ให้แล้วจากหมัดอันนี้ใช่หมัดขาวนะ หอดเศร้าหมัดอยู่บ่
โย่
นับมึงด้วยสิ เออเป็นแถวไปแบบนี้เฮ้ยทางกลางนะบ่มี ประมาณสามสิบเนาะ
ตรงนะ
นำมากินต้มไก่พี่ไอ้ นำมากินแกงไก่
เอาแบบได้
<laughs>
คุยจะสามร้อยเด้อ ปลาแหล่สองร้อย
อายา
ปลาแหล่สองร้อย
อายาเบิดเลยพอดีดินั่นน่ะ
เอาเขามันมงบหาร้อย
อายาบ่เรือยังเลยติพี่ไอ้ เยอะ เอาเงินมาใหายไปใส่หนีค่ะเราใส่ เออ
เอาก็เมื่อยายน้ำเด้ ก็เมื่อยายน้ำเด้ ยายก็มาหวังเด้
อืม
มันจงแน่ไว้อยู่
เออแนวกินน่ะอืม
แน่ไว้ให้ยายก็อันบอกว่า
เออเออเออ
ให้ตอกนะ
ขอบคุณหลายๆจ้ะน้องคนสวยมึงสิมัดป่ะสิ เคย โอ้ยไพ่ใหม่ให้หน้าซะเด้อทั้งเห็ดทั้งสูบ อีหนวดบ่นั่นน่ะ อีหนวดบ่สิ เจหนวด อีหนวดจ้างฮะบ่เฮ้ย แล้วสิจ้างฮะบ่ จักว่ายังดอกลมทาง สิจ้างบ่เฮาสิมาเกี่ยวนะ มาโลดมาโลดว่าซั่น
วันละมื้อแล้ววะ
<laughs> มันละเมอ <laughs> หมดเลย อะโก้ยไพ่ใหม่เสือให้นะแม่เนาะทั้งสูบทั้งหมัด
วันละมื้อสองมื้อ
เคย แซ่บบ่โอ้ยผมดูมันยิ้มใส่กล้องกูบ่เคยแซ่บบ่แกงไก่น่ะ
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ เกี่ยวไว้เด้อขาวสิลงละฮะ อีกสามมื้อให้มาแล้วเด้อเคย อืมมาแต่ตีหาเด้อ อันนี้เจ็ดโมงอีซีว่ะ โพดโพ
ก็กระดอนเดิมเกิน
เฮ็ดหยังจังนอนดึก
เอ้า
ฮะ
เฮ็ดโอ
โอ้กูเบื่อเด้เว้นเอาจักเถื่อ
เอ้า มันเฮ็ดโอแล้วก็ตั้งแต่เราไปกันด้วย
ผมแม่นแล้วนอนแก้ขี้ดังรวยรวยอยู่
<laughs> มันเฮ็ดผู้เดียวมันบ่สิ
เอาเฮ็ดผู้เดียวก็ได้
บ่เปลี่ยนแน่เปลี่ยนแน่เฮ้ย เชยอยู่
อย่างแล้วเอาประเทศด้วยเฮ็ดผู้เดียวมันก็ได้แล้วเนาะ
ข้อบ่เฮ็ดนำกันแล้วมันจังบ่มีนะเนาะเนาะกัน
เฮ็ดช่วยกันแหละ
อืม อืมอันนี้แหละพี่น้องแดนหน้าเนาะไอ้เด้นี่ขั้นนี้ ลงไปพูนพี่น้อง ลงไปพูนพูนพูน สุดหันพี่น้อง ก็สุดพูนแล้วก็พูนลายเติบ
เห็นว่าก็ยังเฮ็ดโอบ่บ่ได้ยังเฮ็ดไม่ก็ได้
ลายเติบได้พูดยายแปรนะพี่น้องเอ้ย
ใหญ่นะ ดีบ่ทอน
แต่ว่า ฮะ
ไม่ได้ยังเฮ็ดไม่ก็ได้
อืมแต่ว่าพูดตัวนั้นน่ะเป็นเห็ดหน้าน้องชายเพิ่น พูดทิศเจดำบ่พี่น้องพูโน่นตัวผู้เนาะ ไปตัวนั้นก็สิประมาณสี่ห้าเช้าพุ่นแหละ เฮ็ดอันนี้ก็ง่ายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นมัดแล้วสิค้นเมื่อบ้านพูนนะหัวค่ำพู มื้ออื่นนี่มาเกี่ยวใหม่พี่น้อง แบบว่าเกี่ยวยามเช้าขึ้นกันข้าวเที่ยงแล้วก็ลงมามัดแล้วก็ค้นเมื่อหั้นนะพี่น้อง ไวเนาะพี่ไอ้เนาะ เช้าเดียวได้หาให้ปู้ สีก็เก่งนะพี่น้องมัดเขาค้นเขา เอามันขาดมันบ่ได้ขาดเด้อ
คาดว่าย่ำไฟ
ขันแต่ยามไป เคยได้ได้แตบได้เติบแล้วตื่นมานี่นะ บ่ ได้แฮมเฮิมแล้วบ่
เสียแต่ว่าบ่ได้ซ้ำเศร้า
บ่ได้ซ้ำเศร้าซะ มื้อหน้าละซ้ำเด้อ อันนี้บอนตูบยายแปรพี่น้องนี่ตูบเพิ่นมาเผาแตงโมเนาะ เด่นหันแหละในบอนเฮ็ดกินเพิ่น เหงาบักบกนี่แหละพี่น้อง ใส่ส่งขาสั่นเนาะพายธงพญาเงี่ยงเบ้อ ปะบ่ได้แล้วธงเงินเพิ่นนี่ จักมือพี่อ้ายเจ้าวะ
หืม
จักมือเจ้าวะ
เออสี่ห้ามื้อพอดี
สี่ห้ามือทงนะก็สี่ห้ามือ
สี่ห้ามื้อพอดี
คิดว่ายายแปรมาได้
อืม
เท่มันเผาสับอยู่พูน เจ้ารถไทยเข้ามาพี่เลยบ่พี่อ้าย ล้มที่อันน่ะจะคุดไว้น่ะ ล้มรถไทยติ อืม สองสามสี่ห้า ทีแล้วเลยตัวนี่ กินต้มไก่ละดีดพี่น้องเอ้ยไว้คือไก่ตอดเขาแล้ว ทั้งเกี่ยวทั้งมัดค้นมือเลยมือเดียว บ่ได้ตากแล้วว่านี่นะ
เนี่ยสิ่งที่กลางเดินเนี่ยมันแห้งๆแล้ว
อืม ถ้ามันพ้นบ่ตกมันก็มันหมาแล้วเนาะพี่อ้ายมันก็บ่ถือกับบ่เปียกดอกเด้ เด้
มากนี่แห้งแน่นะ
ฮะเด้ เออมันก็ห้องมันขอบแหละฮะเด้
เนี่ยตากแห้ง
เออ
กลางเดินแล้วก็ไม่ก็แห้ง
อีหนวดจ้างคนงานสองคนพี่น้อง
ม่วงเฮ็ด ม่วงเฮ็ดเสร็จแล้ว
หันแล้วกินบ่จงกูส้มน้ำหนา กินหมดได้ได้จักเพียง ได้จักเพียง
สามสี่เพียง
กินหมดเลยทีเดียว อืมชมเด้แล่นเข้าป่าพุ่น ถ้าแม่นว่าเขาบอกมาปั่นเขาหรือจังใด ถ้าแม่นเขามาปั่นเขายายแป้สิได้มาบ่นี้หรือจังใด หรือป้าง่วบ่ได้ของเก่าหรือจังใด
เขาได้อยู่แล้วเขามาของนะ เขามาเดินเพื่อนเลย
อืม มื้ออื่นเพิ่นสิมานำบ่นี่ฮะ โอ้
มันก็ชี้เขาไปนี่
เออเออเออ
เขาไม่ชี้เขา
ค่ะ คันบ่ซีผัดขาวกินสิเบิดเพราะว่า ฮะ
วันตั้งเจ็ด
<laughs> มันบ่มีแนวว่าเอานะอยู่ไสบ้านนี่ อยู่ไส
โอ้ยจักแล้ว
โอ้อีบ้านี่ น้องสาวเพิ่น ผากมาหนึ่งพันบาทพี่น้องเอ้ยเพิ่นให้เฮาห้าร้อยเนาะ ค่าบัญชีสามสิบบาทเพิ่นผากมาหนึ่งพัน หนึ่งพันสามสิบบาทพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อน้องเด้อ ขอบคุณที่ หักที่แพงเบิ่งแยงตลอดมาก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคน ที่คอย support ตลอดมาขอบคุณทุกคอมเมนต์คำติส้มเด้อ ได้แต่คำขอบคุณแล้วก็ สิเฮ็ดแต่สิ่งดีๆเฮ็ดหน้าที่ของเฮาให้ดีที่สุดเนาะ ได้แต่คำขอบคุณแล้วก็เฮ็ดหน้าที่ของเฮาให้ดีที่สุดพี่น้อง แต่ละครอบครัวมันก็ภาระหน้าที่บ่คือกันพี่น้องเอ้ย อือฮึ หญ้าสำสิกินส่งกู ทีเอ้ย รถเดียวเบิดเออคือว่าแล้วรถบ่มีเฮือนเนาะสิ เบิดอยู่ดอกเนาะ หรือจังไดสู้สิเอาแหย่งพาดบ่เลยว่าพาดเลยเอาแหย่งห้องซื่อๆบ่
ลงมาหน่อยไหม
ว้ายกูบ่ได้เคยมัดเขา
ลงมาหน่อยไหม
อาผัวมาพอสาวปีแล้วบ่ได้เคยมัดเด้อมีแต่ผัวเฮ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยว ลอยไปดึงเกศไส้แดงลงมานี่
ถึกที่สิ อีเหี้ย
อ้าว
เจ็บบ่เล็บกูถึก
เบิ่งด้วยลอยเอ้ย อันเจ็ดไส้แดงแล้วมาขามาขาเอื้อยซอยเอื้อยเนาะจ้า
หนาวอันนี้ มันบ่นี่
เจ็บเด้
อืมของตัวเองจั่วเข้ามาเอง แล้วมันคือผ้ากระแตบใหญ่เท่าไอซีนี่วะ
ไหนมาทอดสองสอง แล้วไม่ทอดสองเสียง
โอ้ไปอยู่ห่มถาก่อน
อยู่ยังผม
สิถาค้นข่าวซอยอย่างสิมึงอะ แต่ว่าบ่มัดแต่สิค้นซอยอยู่ ยันมากันหายคันบ่ค้นซอยมันก็ได้ บ่ บ่เป็นหยังบ่กันวะ
แต่มัน แต่มันหน่อยใจได้
มันน้อยใจบ่ สิค้นซอยซื่อๆได้บ่มัดมัดบ่เป็น เอาสำนี้เด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้า เดี๋ยวจะรอค้นข่าวซอยซุเพิ่นซะก่อน จังสิมื้อ คิดฮอดอยู่บ่อดีตห่มบกนี่พี่อ้าย <laughs> ปีนี้คือสิบ่เห็นมาแล้วเนาะ
เวนนะวะ
<laughs> อดีตห่มบกปะตักตังเงียงพี่น้องเอ้ย น้ำสางก็เป็นทมหรือบ่
ยังเนี่ยมันก็เออมีไรอุ่นแน่แหละ
ยังใสอยู่บ่
เออแล้วน้ำมันไหลเขาไม่ใช่
โอ้